บัดนี้มานอนกับฝันได้ขึ้นไปบ้านเขาหลังสูงสูงว่าซั่นมันออกบน
อืม
28หั่นบัดนี้ฝันว่าไปยิงเขายืนอยู่ไปยืนเขายืนอยู่ซื่อไปยิงเขาเสยแหมเดี๋ยวนั้นถึงเลข200,000อ๋อฝันดีค่ะมันสิเข้ามันฝันดีเข้ารถนะลุงเนาะ
มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ
บัดนี้คันอันนี้เสี่ยงปานใดก็บ่เข้ากันที่บ่อันนั้นหั่นเป็นไปได้คะแนนไปได้อื่น
คันเพิ่นสิบ่แม่นของเราเสี่ยงไปจั่งใดก็คือเก่าบ่เข้า
สิจำลัทธิคันเอาเด็กน้อยมากินนมนี่เสียเงินแล้วแม่นพวงเขาเจ้าว่าผู้คอมเมนต์เพิ่นก็ว่าอยู่ทางคนคอมเมนต์
แม่นเห็นเขาเจ้าคอมเมนต์อยู่ว่า
เด็กน้อยมากินนมเสียเงินเด้อซั่นว่า
มันสิเสียเงินคันเด็กเอาเด็กน้อยกินนมเห็นเพิ่นคอมเมนต์อยู่
คันบ่อุ้มซื่อๆคันฝันว่าได้ยิงก้นมายิงอยู่สิโอ้ยเข้าเต็มๆมาลองกองแข้งเสียงมาลองกองแข้งเฮ็ดน้ำจิ้ม
อ๋อเฮ็ดน้ำจิ้มติ
จ้า
ยังว่าได้จังหวะพอดีเอ้าช่วงส่ำนี้สิบ่พอดีบ่ซั่นเดะ
เออคันสวยกว่านี้ไปตลาดเมื่อวานหมู่โทรมาก็เอ้ยได้โทรขึ้น3 โมงไปซื้อของละแต่ว่ามื้ออื่นนี่สบายอยู่ดอกมื้ออื่นนี่ได้ทำความสะอาดบ้านอยู่
อ๋อ
ว่าเพิ่นชวนไปทางในพุ่นอยู่มื้อฮื้อวันอังคารนี่
อ๋อวันอังคารจั่งสิไปพู้น
บ้าน จ้ะ อาจสิไปเบิ่งลักษณะสิเป็นจั่งใดแต่ว่าก็
วันอังคารนี่ไปหาปู่
รอไว้นั่นแหล้ว
อย่าฟ้าวทุ่มอย่าฟ้าวทุ่มเบิ่งก่อน
ค่ะ
จับไว้น้อยๆแน่ๆ
นี่ล่ะ เอางวดนี้เอา36ไปทดสอบก่อนให้มันวิดนี่ก่อน
อืมเอาน้อยๆเอาน้อยๆบอก FC เอาน้อยๆอย่าเอาหลายบ่มั่นใจ
เสียง36นี่เบิ่งก่อน
เสี่ยงซ้ำอีกซะก่อนเสี่ยงซ้ำอีกให้มันมั่นใจซะก่อนจั่งค่อยเอา FC ก็ได้
อืม
ให้น้องกับอ้าย
ผู้ใดเอาไปเสี่ยงฝันดีก็เอา
ให้น้องกับอ้ายเป็นหนูร้องยาก่อนก็ได้
<laughs> จะลองดูหลายมันสิบ่มีหม้องอยู่
<laughs> เออ
<laughs> บ่มีหม้องอยู่หม้องกินนี่
เออให้น้องกับอ้ายเขาคุยกันอยู่นั่นให้เขาเป็นหนูร้องยาซะก่อน
เออ
อืมอาเทีย
เป็นหนูหาบกับตากับบุงไปละ
อาเทียมันบ่เข้าจะอันให้น้องกับอ้ายเขาเสียสองคนเออ
เขาเจ้าสิเว้าไว้ล่ะเออเอาไปโลด เจ้าอ้ายน้องสองคนเอาคักๆโลด
<laughs> เอาให้แม่นตอนน้อยย้านเพิ่นเสียนำเนาะย้าน FC เพิ่นเสียนำคันบ่คักก็บ่อยากให้ลงทุนน่ะนะ
อืม
อืมสาไทเฮาบ่ได้เดะแม่นบ่ล่ะไทเฮานี่
มักบ่มักกดใส่โลดติ
มักบ่มักก็ใส่เอาตะพืดเดะไทเฮา FC เพิ่นสิว่าโอ๊ยพาตั้งแต่อั่นเสียเงินบ่สิว่า ปล่อยให้อ้ายน้องเขาจัดซะก่อนช่วงเนี้ย
เออโทรศัพท์มาแล้ว
อันโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งผู้ใดบ่โทรเข้ามาแต่ว่าก็ตัดสายไปแล้วล่ะ อันช่วงอันเว้าเรื่องเลขอยู่นี่ห้ามมากวน
<laughs> ถูกของมักบ่ติ
เออ คันเว้าของมักอยู่
ของมักได้นี่ติ
เอออย่าฟ้าวมากวน
เรื่อง อื่นเอาไว้ก่อนเด้
เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน รับรองเว้าบ่เกิน2 ชั่วโมงก็แล้วกัน เออ เออ
เอาความมักนี่ซะก่อนเด้เออ
แต่ว่าคันแม่นลุงเตี่ย ว่าแม่นฝันดีคักแล้วคันฝันเอาเลขไปเสี่ยงฝันว่าได้ปลาได้กำเต็มมือปานนั้นบ่เหลือ
ค่ะ จังว่าแหล้วแต่ว่าก็บ่เคยนี่บ่เคยลัทธิเปลี่ยนไปหน้าเรื่อย
นี่ อืม
ความฝันนั่น
คันแม่นลุงนี่ป้อมใส่รถแล้วคันแม่นลุงฝันนี่เนี่ย
เดี๋ยวสิเสี่ยงย้ำอีกอยู่
ย้ำเบิ่งอีกจัก
พุ่นล่ะเสี่ยงย้ำก็มอๆพุ่นล่ะ
อืม
มอๆไปนั่นเขามาซะก่อนเสี่ยงย้ำอีก
พู้นเลาะวันที่
วัน
วันที่11 12พู้น
ค่ะ
หรือสิเสี่ยงวันพระวันที่13
วันพระผ่านมาแล้วบ่แม่นบ่
นี่เด้วันที่ 13วันที่13นี่มื้อ8ค่ำ
พระนาบ่ พระน้อย
วันพระน้อย
เฮ้ยคันเพิ่นเสียงดีกับแบบว่าเขาซั่นตัวผ่านตลอดฟังวางแม่แสนล้านเพิ่นนำ
อืม เดี๋ยวอั่นมื้อนี้ล่ะสิโทรถามเพิ่น
ค่ะ
โทรถามนำปู่เพิ่นก็บอกปู่เพิ่นเอาเดะล่ะว่าให้แม่แสนล้านเพิ่นเสี่ยงปู่เพิ่นว่าอั่นบ่หาแต่บอกเพิ่น
เพิ่นก็สิฟังคลิป
เพิ่นเห็นนั่น
เพิ่นก็สิฟังคลิปคือน้องฟังนี่ล่ะ
อืมเพิ่นเห็นลงคลิปไปเพิ่นเอาไปเสี่ยงโลดดอกว่าซั่น <laughs> อืม ก็ ถือว่าเข้าเด้อคันแม่นจั่งลุงฝันนี่ฮ้วย
จ้ะ
คันแม่นเอา
เอาก็ใส่
คันแม่นเอาไปเสี่ยงแล้วฝันว่าจั่งซี้คันแม่นลุงติ มิดอิ้งติ้งแล้วบ่บอกผู้ใดพร้อมแล้ว
เสี่ยงมื้อวันพระแล้วบอกกัน
อืม
ที่เว้ากับลุงว่าสิเอาเสี่ยงมื้อนั่นล่ะมื้อ คุยกับลุงก็เสี่ยงเลย
อืม
ฝันว่าลงไปตลาดบ่ได้อย่างอื่นได้แต่ได้เอาแต่ปลานี่บัดนี้เห็นปลาดุกนอนอึ้งๆอยู่ในกะมัง ก็เลยว่าเอาปลาดุกตัวใหญ่ๆให้นำเด้อสิเอาไปเฮ็ดอัน
อืม
น้ำขนมจีนนั่นน่ะน้ำข้าวปุ้นนั่น แต่ว่าในมือนี่กำเอาแล้วปลาหันเต็มกำมือ
อืม
ปลาขาวกุมแม่ไข่พร้อม ตัวอ้วนตุปูติปีเนาะไข่เต็มท้อง
อืม
ก็เลยว่าตีความฝันว่ามันเป็น580บ่จังดอกปลาเขาเจ้า
ปลา
คั่วไว้ให้แล้ว
ปลาเขาเจ้าคั่วแล้วติ
จ้ะ คันที่มักสามตัวนำเอาไปลองเบิ่ง
อันนี้บ่แม่นเลขปู่เนาะเลข
ค่ะ
<coughs> เลขตีความฝันเจ้าของซื่อๆ
ค่ะ
ผู้มักอัน ตามเลขปู่ก็ถ้าเบิ่งซะก่อนหลังวันที่10หลังวันที่
หลังวันที่10
10จังสิฮู้เรื่องเนาะ
บ่เกิน วันที่13 14ดอกก็ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็นจังได
ละ หลังวันที่10ไปนี่ละ
จ้า
ก็ เดี๋ยวค่อยสิแน่นอนคันนั้นเอาไปแบบ
มันมีอุปสรรคอยู่ช่วงนี้
แม่นคันเอาไปแบบบ่แน่นอนมันก็เอาไปมันก็ บ่สำบายใจนะ
แต่เอาอัน36นี่ล่ะไปนั่นไว้จักหน่อย
แต่ว่า36นี่ให้ เอาไว้หลายเติบรถไปจักร้อย36นี่เนาะ เพราะว่าเสี่ยง36จังค่อยฝันว่าได้ปลา
จ้า
ก็เอา36นี่แหละย่างไว้เลย มันตามความฝันนั่น ก็ธรรมดาก็บ่ตีก็ได้ความฝันเนาะ
จ้า
เพราะว่าเฮาเสี่ยงเลขเด้ เฮาเสี่ยงเลขเฮา
เลข36
แม่นเฮาเสี่ยง36เฮาฝันว่าได้ปลา ที่เขาคั่วไว้แล้วเนี่ย มันก็บ่ต้องตีความฝันหรือคันผู้อยากกันก็ตีก็ได้ล่ะวะ
เต็มกำมือหล่นแล้วปาก มือข้างซ้ายนี่แล้วกำเอา
สั่นแล้ว
ตัวอ้วนปุยปิลีบุญเนี่ยเป็นแต่แซ่บพุ่นน่ะ
ประเภทปลานี่แต่ว่ามันบ่แซ่บดอกปลาเนี่ย ก้างหลาย
เออ
ปลากุ้มเนี่ย คนบ่เคยกินพร้อม เอาบ่รบกวนแล้วค่ะนะทำงานซะ ถามซ้ำนี่ล่ะถามความฝันนี่ล่ะ
อารมณ์ปุ๊กปิ๊งอยู่แต่ดิ
คือสิส่งอันนั้นอยู่ เดี๋ยวจะค่อยสิถามไม่ดอกหลังวันที่10เด้อ
จ้าจ้าจ้า
ครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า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 
เอาน้องสาวเพิ่นก็เสี่ยงนะครับเพิ่นเสี่ยงตัวเลขเพิ่นเสี่ยง36นะครับเด้อเพิ่นเสี่ยง36แล้วเพิ่นก็ฝันว่าได้ปลานะครับปลาก็เป็นปลากุ้มที่เขาเจ้าคั่วแล้วซั่นได้กำเต็มมือเลยว่าซั่น ก็คงสิ ตามลัทธินะครับของแต่ละท่านแต่ละคนก็คงสิบ่คือกันให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงโชคๆกันมานทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ